สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะ Donate Challenge ของเรานะครับผมยากอีกแล้วฮะแต่ว่าไม่ได้ยากด้วยวิธีการเล่นครับแต่ยากด้วยคำถามคือยากด้วยคำตอบของผมนี่แหละนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมเขาเขียนมาว่าแนะนำวิธีแยกเสียงเดินเพื่อนกับศัตรูใน MPT ครับผมได้ยินมาเหมือนกันบางคนบอกไม่เหมือนกันจะดังกว่าเบากว่าอะไรงี้ครับ ตอบคอมเมนต์ได้ก็ได้ครับถ้าไม่สะดวกขอบคุณครับคือต้องบอกตรงฮะ ไม่ว่าจะเป็นตอบในคอมเมนต์หรือทำเป็นคลิปตอบแบบนี้นะครับเอาจริงๆแล้วถ้าคนไม่เข้าใจยังไงก็ไม่เข้าใจครับอันนี้มันคือเรื่องของประสบการณ์และความเคยชินของร่างกายนะครับแต่ผมเนี่ยมีปัญหาตรงที่ว่าผมไม่เคยจะอธิบายเรื่องนี้ได้สักทีวันนี้ก็เลยจะมาลองอธิบายดูแล้วกันนะครับวันนี้จะมีทั้งหมด2แบบนะครับผมนั่นก็คือผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ฟังก่อนนะครับฟังก่อนสำหรับคนที่เขายังแยกไม่ออกแล้วกันเพราะว่าใครที่แยกออกแล้วก็จะดูรู้สึกว่าไร้สาระแต่คนที่แยกไม่ออกเนี่ยมันแยกไม่ออกจริงๆนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวจะให้ฟังแล้วกันนะฮะว่าระหว่างเพื่อนกับศัตรูมันแตกต่างกันยังไงแล้วคุณก็เอาไปแยกอีกทีนึงแล้วผมก็จะมีวิธีการฝึกนะฮะวิธีการฝึก แต่อะไรเดี๋ยวผมค่อยไปพูดแล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้ไปฟังเสียงเท้าเพื่อนกับเสียงศัตรูก่อนว่ามันแตกต่างกันไงแล้วเราค่อยพูดต่อกันดีกว่าฮะ
1 hour later.
นั่นแหละครับผมเสียงที่คุณได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้นะครับของเพื่อนกับของศัตรูเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะถ้าพูดกันตามตรงนะครับถ้าคุณฟังเสียงเท้าศัตรูออกได้แล้วเนี่ยเสียงเท้าเพื่อนจะไม่ได้อยู่ในหัวคุณเลยเพราะว่ามันทั้งเบาแล้วก็เบสไม่ได้หนักมากนะครับเสียงเท้าศัตรูเนี่ยเบสจะค่อนข้างหนักจะมีความต๊อกแต๊กจะไม่มีความนุ่มนวลอะไรเลยนะครับมันจะสะเทือนหูมากๆแต่ของเพื่อนเนี่ยมันจะมีความ soft มีความ นุ่มนิ่มนุ่มน่ำอะไรอย่างนี้นะครับมันจะแตกต่างกันให้ฟังบ่อยๆลองฟังจากคลิปผมก็ได้แบบย้อนค่อยๆย้อนฟังย้อนฟังอะไรอย่างนี้หรือไปเล่นเองก็ได้นะครับแล้วก็ขั้นต่อมานะครับขั้นต่อมา ก็คือในเรื่องของหูฟังแนะนำหูฟังแบบไหนดีนะฮะผมอย่างที่ผมเคยบอกไปตลอดนะครับหูฟังสำหรับเล่นเกม FPS อะไรพวกนี้ผมจะแนะนำอยู่ประมาณ2อย่างนะครับนั่นก็คือ In Ear กับ Headphone ผมอาจจะขึ้นรูปให้ดูนั่นแหละนะฮะ In Ear นะครับมันจะมีปัญหาตรงที่ถ้าใครหูเล็กนะครับเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเจ็บหูมากนะครับใส่ได้ไม่นานแต่ถ้าใครหูใหญ่หรือว่าชินแล้วก็คงไม่มีปัญหาส่วน Headphone นะครับ มันดีมันครอบหูมันสบายไม่เจ็บหูมากนะครับแต่ ถ้าใครเป็นคนหัวใหญ่อย่างเช่นผมเนี่ย ผมเป็นคนหัวใหญ่ใส่ headphone จะเจ็บมากครับ ต้องซื้อราคาแพงๆหน่อยอะไรอย่างนี้แบบครอบดีๆ บุไอโฟมนุ่มๆนะครับ เสียงดีๆ ส่วนใหญ่แล้ว headphone จะแพง แต่ in-ear เนี่ยอย่างที่ผมใช้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 ต้นๆนะครับ 220 ไม่เกินนี้นะครับ มันดีมากแต่มันยัดเข้าไปในหู แต่อย่างของผมผมเป็นคนหูใหญ่และชินแล้ว ใส่ in-ear ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เจ็บแน่นอนนะฮะซึ่งก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะครับ in-ear เจ็บหน่อย แต่ว่าราคาถูก แต่ headphone นะครับ สบายหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จะ เทอะทะแล้วก็ราคาแพงนะครับผมเนาะโอเค แล้วพอคุณได้หูฟังมาแล้วอ้าวพี่แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าหูฟังที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ผมจะ เปิดเสียงอันนึงให้ทดสอบแต่ผมไม่สามารถเปิดได้ยาวนะครับ ไม่งั้นมันจะติดลิขสิทธิ์ มันชื่อว่า 8D คุณพิมพ์ใน YouTube เลยครับว่าเพลง 8D หรือ 10D หรือ 16D พิมพ์ไปอย่างนี้เลยครับ ก็คือเป็นเลข 8 ใช่ไหมแล้วก็ตัว D ภาษาอังกฤษนะครับ 8D 10D 16D เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น sample ให้ฟังแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคุณไปฟังต่อกันใน YouTube เองอะไปฟังกันเลยฮะ นั่นแหละครับผมถ้าฟังแล้วฟังดีๆนะครับ มันจะวิ่งวนหัวเรานะครับ ให้เราไปฟังอันเนี้ยนะครับ ผมแนะนำให้เป็น 16D แล้วกันนะ ให้เป็น 16D มันจะชัดหน่อยนะครับ ใครที่พอแบบเก่งๆแล้วลดลงมา 8D เพราะว่า 8D เนี่ยมันจะไม่ surround ขนาด 16D นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะจับจุดได้ หรือจริง ๆ แล้วจะฝึก 16D ก็ได้นะครับ ฟังนะครับ เปิดเพลงที่คุณชอบก็ได้นะครับ แล้วก็หลับตานะครับ ฟังให้มันวนรอบหัวอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะวนอยู่รอบหัวเราให้เราพยายามจับตั้งสมาธิตามเสียงที่มันวนอยู่รอบหัวเราอะนะฮะ นั่นแหละมันก็จะเป็นการที่สามารถแยกสมาธิได้ดี ถ้าคุณไปเล่นจริง ๆ ใน map อะไรเงี้ย เวลาศัตรูมาซ้ายมาขวากล้ามเนื้อในหูเราหรือว่าเขาเรียกว่า muscle memory อย่างเงี้ย มันจะทำตามคำสั่งได้เลยว่าเฮ้ยมันอยู่ฝั่งนั้นฝั่งนี้ เพราะว่าเราฝึกอะไรแบบนี้มานะครับ ก็ลองดูลองดูไม่มากก็น้อยที่อาจจะช่วยพวกคุณได้นะครับ โอเค เรื่องของการฟังเสียงเท้าเนี่ย มันมีอยู่แค่นี้จริงๆ ซึ่ง มันน้อย โอเคครับผม ผมว่าคลิปมันสั้นไปหน่อยนิดนึงนะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นในโหมดของวางบอมนะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตไม่ใส่เสียงเพลงแล้วกันนะครับ ในโหมดของวางบอมเพื่อจะให้เผื่อๆท่านผู้ชมจะลองฟังเสียงกับผม แต่จริงๆก็แทบไม่ได้ยินอยู่แล้วเนาะ ผมพูดก็กลบเสียงหมดแล้ว เอาเป็นว่าเล่นสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันสั้นไป โอเคฮะ ไปรับชมกันเลยครับ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ Line แอด Golden เติมเกม มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมแถมสักหนึ่งเกมนะฮะ Standoff นะครับผมกับวางบอมมาเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผม เอ้ยเพื่อนเราบุกไปอย่างเชิดหน้าชูตา ผมจะไม่เล่น snipe แล้วกันนะเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นอ่ะ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ค่อยฟังเสียงได้สักเท่าไหร่นะ snipe แบบมันอยู่ไกลๆอะเนาะ อันนี้เราอยู่ใกล้ยังไงล่ะเดี๋ยวเอ้ย เอาใหม่ คนย่อท่อมันก็เอ้ย ก็แสบตา โอเคโอ้เพื่อนเราโอ้แล้วเพื่อนเราบุกอย่างโหดเลยล่ะ เรียบร้อยฮะซ้ายมือชัวร์ 1,000,000% ฮะแน่ขวาไม่ใช่นะ เรียบร้อยฮะเรื่องปืนไม่เกี่ยวนะฮะผมเล่นปืนไปมั่วนะฮะอันนี้พอดีเมื่อวานผมรีวิวเจ้าตัวปืนลองเมตาเนาะมันติดมาผมก็เลยเล่นนะ <laughs> FR1 นะฮะ ก็ถือว่าเป็นหลักฐานในคลิปที่แล้วได้เลยว่าผมว่ามันเล่นได้จริงๆนะสำหรับ FR1 เอาสิ เบะเรียบร้อยเดินอย่างนี้โอเคเหลือคนสุดท้ายครับ น่าจะ ไม่รู้อยู่ไหนนะเพราะว่าไอ้คนเมื่อกี้มันโดน อันแน่เดี๋ยวผมเห็นนะครับน้องดำเรียบร้อย <laughs> ยิงผมไม่โดนอย่างนั้นเหรอ เรียบร้อยไปฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในการฟังเสียง มาครับผม โอ้โหเหลือหนึ่งคนครับบุกเลย แม่งเอ๋ยเจอติ๋มครบสูตรอะครับ ทิปเซนเซอร์บวกกับทิปไมล์อะฮะ ครบสูตรนะอุ๊ย ได้มาคนหนึ่งนะอันนี้ ครบสูตรเลยครับทิปเซนเซอร์ผสมทิปไมล์อะ เต็มที่ไปเลย ผมไม่กล้าวิ่งไปแล้วไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่านะ เฮ้ยอะไม่เจอเว้ยอยู่ไหนเอ๋ อยู่ไหนนะ โอ้ทิปเซนเซอร์มึงดักทิปเซนเซอร์ในบ้านตัวเองอะนะ อันนี้คือหลังบ้านเขาเลยนะฮะเขาเกิดปุ๊บเขาวิ่งไม่ถึง2วินี่ก็ถึงแล้วนะ แม่งดักในบ้านตัวเองสภาพแล้วกูยิงไม่โดน อันนี้ถือว่าแบบว่าจิตใจอ่อนแอมากเลยนะครับดักในบ้านตัวเองเนี่ยให้ศัตรูเขาดันมาถึงบ้านตัวเองเนี่ย จิตใจอ่อนแอเวอร์ ไม่ออกจากฐานเลยไอ้หนุ่มไม่ออกจากฐานเลย ไม่ออกเลย <laughs> เอ้ยอะไรวะเนี่ย ไปฮะ แล้วผมบุกมาอย่างไกล ผมบุกมาอย่างไกล ยังไง ศัตรูอยู่ไหนวะ ปกติมันไม่ออกจาก มาใหม่แล้วผมเฉิดแล้วผมฉาย มาดิวะ อย่านะอย่าให้พี่ฉุนเลยเนาะเอ้ย ไม่ได้ครับโฉบออกมาไม่ได้เพราะมีคนอยู่ตรงบ้านไม้ครับผมออกไปปุ๊บมันเห็นชัวร์ เพราะอะไรรู้ไหมนี่ไงล่ะ เพราะผมได้ยินไงถ้าผมเดินออกไปน่ะ นี่ฮะการฟังเสียงครับผม การฟังเสียงฮะมันมีตัว รู้ได้ไงอ่ะ ไอเชียทิป ไม่ไหวแล้วฮะ ขออนุญาตงัดปืนโหดเลยแล้วกันเนาะ เล่น FR แล้วมันไม่จุใจไง ว่าจะไม่เล่นแล้วนะ USS9 นี่ไงเรียบร้อยฮะ ทั้ง trip sensor ทั้ง trip mine ทั้งสแกน heartbeat sensor โอ้โห ครบสูตร ครบสูตรเลยอ่ะ ทั้งตี้ แต่ก็เรื่องปกติฮะ คนสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย ไอเราก็ เอ้ย นี่ไงผม พอจะทราบแล้วนะว่าเขาจะมาทางไหนอ่ะ แต่เพื่อนเราไปโดนน่าจะอยู่ตรงเกิดนะครับ อันนี้เพื่อนเราน่าจะ mark มั่วนะ โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ เชื่อเพื่อนไว้ก่อน ดูในแผนที่นะครับ ตอนนี้เพื่อน ถ้าดูในแผนที่เพื่อนเราส่อง B อยู่นะ ผมจะส่อง A ไว้นะครับ <coughs> นี่แหละฮะ คือการวางแผนที่ดีต่อ นี่เพื่อนเรามา A แล้ว เพื่อนเรามา A แล้วครับ เราย้อนมา B แล้วผมได้ยินไง แล้วกูยิงอะไรอ่ะ <laughs> เรียบร้อยฮะ การฟังเสียงบกดูแมป แล้วผมมาไง แล้วผมซิ่งอ่ะ ไอ้พวกนี้มันจะมาหรืออันแน่ เอ้ย โอ้โห แม่งโดนเฉียดเฉียด เอ้ย เดี๋ยวมันซิ่ง ขอบคุณนะเพื่อนอ่ะเอ้ย เพื่อนไม่ใช่เพื่อน อุ้ย เมื่อกี้เพื่อนช่วย มันยิงเพื่อนผม ผมยอมไม่ได้ มึงวันนี้ดิ บอกแล้วอย่าให้เล่น US9 เป็นไง ปืนโกงอ่ะ ซัดให้หมดอ่ะ มาดิ เฮ้ย เอ้ย โอ้ย ผมเจอนะ 1 2 อ่ะ โอเคนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่มาช่วยให้ชนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย รักนะ จูบจูบ trip sensor